สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก G นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในตัวรถและรอบคันคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ นี่ค่ะลูกค้ามีไฟ Daylight แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ นี่ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แม็กโตโยต้าติดกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ภายในตัวรถก็จะเป็น ตัวกระจกปรับไฟฟ้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ มีหมดแล้วนะคะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มี push start แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คนซื้อประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยค่ะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ